สวัสดีครับ ผมมะเหนือ และนี่ก็คือ Call of Duty Modern Warfare Warzone คลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างใน ซีซั่นที่ 3อย่างแรกเลย พอเข้าเกมมาปุ๊บ ฉากนี่เปลี่ยนเลย เป็นเขื่อนเชี่ยวหลานจากตอนแรกเป็น ถนน มืดๆ เป็นป่า แต่นั่นไม่สำคัญ สำคัญเลยคือ Battle Pass Battle Pass เราจะมาดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ถ้าเกิดเราเติม Battle Pass เนี่ย อย่างแรกเลยที่เราจะได้จะมีอยู่ 4 อย่างก็คือ เป็น skin ของ Alex ต้องเป็นคนที่เล่นโหมดเนื้อเรื่อง ถึงจะรู้ว่าตัวละครนี้เป็นใครมาก่อน ขาขาด จะรู้ว่าทำไมเขาขาขาด เท่มาก ต่อมาเป็น skin ของเยกอร์ เป็นของฟากรัสเซีย ซึ่ง หน้าโคตรเหมือนปูตินเลย ถอดแบบมาเลยเนี่ย ปูตินไหมเนี่ย ผ่านไป อย่างที่ 3 เลยเป็น skin ของรถ อย่างที่ 4 เป็น EXP 10% ถ้าเกิดเราเติมเนี่ย เราจะได้ EXP 10% ทั้งซีซั่นเลย จะบวกทั้งซีซั่น ต่อมาเป็นสายฟรี สายฟรีนี่จะเป็น บูปินของ Desert Eagle ต่อมาเป็น Calling Card นี่เป็นแถบตรงชื่อ EXP 1ชั่วโมง อันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าCalling Card กับโปรไฟล์แล้วเนี่ยเปลี่ยนตรงไหนให้ไปที่ Barrack Identity เนี่ยจะขึ้นมา รูปโปรไฟล์เรา แล้วก็ Calling Card สามารถเปลี่ยนได้ นี่อย่าง Calling Card กับ รูปโปรไฟล์เราสามารถเปลี่ยนได้ ต่อไปเป็นมีด ต่อไปก็เป็นของสายฟรีเลเวล 6 จะเป็น เหรียญ 100 ต่อไปเป็น EXP 1 ชั่วโมง พอเลเวล 8 จะเป็น skin ของ Ram 7 ต่อไป เลเวล 9 เป็นตุ๊กตุ่นที่ติดกับปืน เป็นรูปน้องหมา ต่อไปเป็นตัวละคร อันนี้เป็นตัวละครแรกเลย ก็คือ ตัวนี้ เป็น skin ของตัวนี้ ซึ่ง Battle Pass ซีซั่นนี้ก็ จะแจกปืนกับ skin ซะส่วนใหญ่ แจกเยอะมาก ต่อไปเป็นสายฟรี อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดปืน เป็นรูป ตำรวจ ต่อไปเป็น เลเวลต่อไปเป็น CP 100 CP EP 1 ชั่วโมง อันนี้เป็นสเปรย์ Headshot ต่อไปเป็นสายฟรี อันนี้เป็นปืนใหม่ เป็นปืนสั้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมในซีซั่น3 เลเนติ เหมือนบาเลต้า เอ้ย นี่เป็น calling card เวลต่อไปเป็น 100 CP เวล 18 เป็น skin ของLMG เวล 19 เป็น skin ของ โทนี่ มีลายพราง ต่อไปเป็น ท่า finishing อันนี้เป็นเรียก หมามากัด ต่อไปเป็นของสายฟรี เป็น skin ของฟาร์มัส มีผ้ารองแก้ม ต่อไปเป็น XP XP 45 นาที เหรียญ100 นี่ก็เป็นตุ๊กตุ่น ติดปืน ใส่ฟรีเหมือนกัน XP เวล 25พอเวล 26 จะเป็น skin ของรถ สีเหลือง ต่อมา 27 เป็น skin blueprint ของ อันนี้น่าจะ XA 50ต่อไปสายฟรี อันนี้เป็นสเปรย์ EP 15 นาที ต่อไปเป็น skin อันนี้เดี๋ยวเราพูดถึง skin ตัวใหม่ใน พอจบ อันนี้ก่อน จบ Battle Pass ก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามี skin ใหม่อะไรบ้าง ต่อไปเป็นสายฟรี อันนี้เป็นปืนใหม่เหมือนกัน อันนี้เพิ่งเข้ามาในเกมในซีซั่น3เหมือนกัน เป็นปืน SKS อยู่ในหมวด Marksman Rifle คือเป็น Rifle แบบ Semi Auto ยิงทีละนัด แล้วต่อไปเวล32เป็น เงิน100 บาท 100 CP เอาต่อไปเวล33 33เป็นนาฬิกา โรเล็ก อันนี้ของสายฟรี Calling Card อันนี้เป็นบูปิน ของน่าจะของโอดีน อันนี้มี45 EXP 45 นาที ของเวล37จะเป็นของสายฟรี เป็นรูปโปรไฟล์ระเบิด พอมา38 38นี่จะเป็น ปริ้นของ MP5 ใครเอาสติกเกอร์มาติดไว้ ขาวใช่ ต่อไปก็สายฟรีเหมือนกันเวล39เป็นบูปินของรถจี๊ป เวล40เป็น skin ของดีเดย์ตำรวจ คาวบอย ต่อไปเป็นเงิน100 CP เวล42เป็นลูกซองคู่ แล้วก็ EXP 1 ชั่วโมง ต่อไปเป็นสติกเกอร์ติดปืน ต่อไปเป็นอ้าวปืนเมื่อกี้เลย แต่เมื่อกี้เป็นสีดำของAMG เป็นเดียวกับเมื่อกี้เลยแต่อันนี้เป็นสีแดง เมื่อกี้เป็นสีดำนี้สวยกว่า แดงกับทอง EXP 15% 47 เป็นสเปรย์ on target ของเวล18เป็นของฟรีเหมือนกัน เป็น100 CP มี calling card ของเวล50เป็นตัวละคร default อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น มิวซิม พอเวล51เป็นปืน MP5 โอ้ Rampage สวยกว่าเมื่อกี้ สวยกว่าสติกเกอร์สีขาวมาปิด แดงเหลือง แล้วก็เขียนสกรีนว่า Rampage อะไรเนี่ย คีออส ต่อไปเป็นรูปโปรไฟล์ ต่อไปเป็น XP 15 นาที อันนี้เป็นชามตุ๊กตุ่นติดปืนน้องหมี ต่อไปเป็นของฟรีเหมือนกัน อันนี้เป็น ปืนของ FAL หรือว่า FAL นั่นเอง เป็นลายไม้ แล้วก็มีลูกซอง อยู่ข้างล่าง ต่อไป100 CP 57 เป็น XP 1 ชั่วโมง นี่เป็นสติกเกอร์ติดปืน ต่อไปเป็นปืนไบซัน เป็นปืนของ submachine gun หรือว่า SMG นั่นเอง สวยเหมือนกันนะเนี่ย หัวปืนแหว่งๆต่อไปเป็น skin ของโรเดียน เป็นของต่อไปเป็นของสายฟรีนาฬิกา G-Shock อันนี้เป็นสเปรย์ เป็นรูป C4 XP 30 นาที แล้วก็ Calling Card ของสายฟรี อันนี้ P90 อย่างสวยสีเขียว มีสายมัดตรงนี้ด้วย บูปริน ต่อมาเป็น CP 100 CP พอไป67เป็น โปรไฟล์ เป็นของ Alex พอ68เป็น XP 30 นาที นี่ผมชอบมากเลยตุ๊กตุน ICO เป็นหน้ากากเป็น แว่น Night Vision ต่อมาเป็นตัวละคร เป็นตำรวจ เวล71เป็น AK บาเรียวยาว No Stock ไม่อยู่พันท้าย72เป็น สติกเกอร์73เป็น XP 1 ชั่วโมง 100 CP 75เป็น skin รถ76เป็น G36C แต่ว่าในเกมนี้มันอยู่ใน ของ LMG หรือว่า Light Machine Gun นั่นเอง เป็นปืนกลหนัก แต่ว่าใส่แม็ก 30 เรามาเป็น Calling Card XP 45 นาที นี่เป็นโปรไฟล์ อันนี้เป็นทารอน ถ้าเกิดทารอน ถ้า finishing เขาเนี่ยจะเป็นหมา แต่เป็นหมาสีดำ สามารถใช้กับทารอนได้ตัวเดียว แต่เมื่อกี้เป็น finishing ทั่วไปจะเป็นหมาตัวอื่น ของสายฟรี นี่เป็น HDR สีดำด้าน ดำด้านๆสวย โอเค ไปเป็น 82 เป็น 100 CP XP 15 นาที อันนี้เป็นจังกน็อตของสายฟรีตุ๊กตุนติดปืน ตุ๊กตาจังกน็อต โอ้ อันนี้ M1911 ลำกล้องยาว แสแม็ก 27 นัด เงาแว็บ ต่อไปเป็นสติกเกอร์ XP 1 ชั่วโมง เป็นสเปรย์ with me ต่อไปเป็นบูปรินท์ ของ M870 อันนี้เป็นลูกซอง ต่อไปเป็น skin มาล่า อันนี้เป็นตัวละครตั้งแต่Battle Pass ซีซั่นที่ 1 แต่ถ้าเกิดเราซื้อ Battle Pass ซีซั่นที่ 3 นี้ก็จะได้ตัวละครของมาล่าตั้งแต่ซีซั่น1ด้วยเช่นกัน ห้อยหน้ากากด้วย โอเค 100 CP เป็น Calling Card ต่อมาเป็นธรรมก๊อต อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเลี้ยงยังไง ใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ต่อไปสายฟรีเป็นโปรไฟล์ อันนี้น่าจะเป็นของอเล็ก ต่อไปเป็นบูปรินท์ อูซี่ สีทองใช่ ติดเลเซอร์ no stock โอเค ไป ต่อไป XP 1 ชั่วโมง อันนี้เป็นตุ๊กตุน ต่อไปของสายฟรีเลย 100 CP นี้สติกเกอร์ติดปืน รวมมงกุฎลูกกระสุน ต่อไปเป็นไฮไลท์ของซีซั่นนี้คืออเล็กซ์ อันนี้เป็นตัวเดียวกับ ตอนที่เราซื้อมาได้ตอนแรกนั่นเอง แล้วก็ อันนี้เป็น SKS ลายมังกร อย่างสวย ต่อมาเป็น skin เฮลิคอปเตอร์ กอบลิน แล้วก็เหรียญตราโปรไฟล์ รูปซีซั่น3ต่อมาเราไปดู Operation กัน มีเปลี่ยนแปลงก็ มีชาวญี่ปุ่นชื่อโรนิน วันนี้มาใหม่ อ๋อ อย่างเท่ แล้วก็อเล็กซ์ ที่มาใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มิลซิม ซึ่งสามารถ custom ได้หลายแบบมาก มี skin เยอะมาก ก็คือเราต้องปลดValor Pass ก่อน ใน Valor Pass เมื่อกี้ก็ มีเวล10เวล50เวล30เวล70ก็จะสามารถไปทำ quest ได้ ก็จะมี quest บอกว่าใช้ Milsim ฆ่า15ตัวด้วย Assault Rifle โน่นนี่นั่น เล่น Battle Royale 3 แมตช์ โดยใช้ Milsim Headshot 15 kill 5 Achievement ก็คือแต่งของ 5 อย่าง ไม่ยาก โอเค ส่วน ฝั่งรัสเซียนี่น่าน้อยใจเพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ตัวละคร มิวซิมก็ไม่มีเหมือนกัน มีแค่ตัวเดียว สำหรับเพื่อนๆ คนที่ยังเปลี่ยน skin ของรถไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปได้ที่Weapon Vehicle อันนี้เป็นรถ custom Vehicle Custom แล้วก็สามารถคลิกได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมี skin นะครับผม ก็จะสามารถรับได้จากBattle Pass เมื่อกี้ ตามเวลต่างๆ สามารถไปดูกันได้ แล้วก็นาฬิกา สามารถเปลี่ยนได้ ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ